คุณราศีเมถุนครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะประเภทหน้าที่การงานที่ต้องแบบประเภทเดินทางไกลๆนะครับจากบ้านจากที่อยู่ไปหลายๆวันหลายๆเดือนเนี่ยนะครับดีมากๆเลยนะครับถึงแม้นะครับคุณจะแบบไม่อยากไปอ่ะต้องใช้คำนี้นะครับไม่อยากไปไม่อยากจะไปไกลๆไม่อยากจะห่างครอบครัวแต่ก็ต้องบอกนะครับไปเถอะครับไปคุณมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมากๆเลยนะครับไอ้ประเภทงานประเภทเดินทางไกลเนี่ยนะครับดีจริงๆเลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับไอ้งานประเภทเดินทางไกลอย่างที่บอกตะกี้นะครับจะนำมานะครับซึ่งประเภททรัพย์สินเงินทองนะครับที่คุณอยากได้นะครับเผลอๆนะครับมันได้มากกว่าที่คุณคาดหวังไว้ซะอีกนะครับดีมากๆดังนั้นนะครับผมอยากจะแนะนำว่าถ้ามีใครมาเสนอโอกาสดีๆให้แบบทำงานไกลๆเนี่ยไปเถอะนะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้แนวทางชีวิตคุณเนี่ยนะครับมันเดินทางไกลไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับออกจากบ้านไปนะครับดูเหมือนคุณก็ไม่ได้คิดเรื่องไอ้ประเภทรักๆใคร่ๆนะครับไปทำมาหากินก่อนนะครับเป็นสำคัญเลยนะครับส่วนความรักคนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกนะครับแนวโน้มมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับถามว่าปัญหาความรักคนมีคู่มันจะมาจากเรื่องอะไรนะครับอย่างแรกเนี่ยครับดูแล้วทัศนคติก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับดูแล้วหลายๆเรื่องนะครับที่คุณชอบเธอก็ไม่ชอบไอ้เรื่องที่เธอชอบคุณก็ไม่ชอบเลยนะครับแล้วดูแบบบุคลิกท่าทาง ชีวิตความเป็นอยู่หลายๆอย่างนะครับมันมี มันไม่เหมือนกันเลยนะครับไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยนะครับดูแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับไอ้ปัญหาเหล่านี้นะครับไอ้แรกๆมันก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับนานๆในปัญหาพวกนี้นะครับอย่างละเล็กอย่างละน้อยมันหมักหมมไปนะครับวันหนึ่งมันมาถึงทางตันก็ต้องบอกนะครับมีโอกาสแยกทางกันเป็นไปได้สูงเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับหน้าที่การงานการเงินดีมากๆเลยนะครับส่วนความรักนี่นะครับโดยเฉพาะความรักคนมีคู่เนี่ยออกแนวนะครับมีปัญหาเลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินความรักแม้กับเรื่องครอบครัวนะครับถ้าท่านมีปัญหานะครับก็สามารถจะติดต่อพูดคุยกับผมได้นะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะครับบางท่านเนี่ยครับอยู่ต่างประเทศก็กลัวว่าติดต่อไม่ได้นะครับก็สามารถติดต่อกันทาง ไลน์ นี่ก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าท่านมีปัญหาติดต่อมาได้เลยนะครับ